เอ้ดีมันได้กลิ่นตรงนี้พี่นะ
ครับ
ได้กลิ่น มันได้กลิ่น
สองศูนย์
ตรงนู้นค่ะหมายเลขหนึ่งอะค่ะ
นี่หมายเลขหนึ่งก็คือ
ที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ไอ้ ตรงนั้นมันจะมีตลาดศูนย์การค้า
อันนี้คือประจำ
อ้าวแล้วศูนย์ที่สาม
เชิญเลยครับเชิญเลย
ศูนย์ที่สามเอาเลือกมาอ้าว ท่านใดจะตั้งศูนย์ที่สามเอาเชิญครับ
ตรงดีแลนด์ได้ตรงดีแลนด์ตรงนี้นะเพราะว่า
ไม่ไม่ผิดไม่ถูกนะครับเป็นแค่การประมาณการของพวกเราเองไม่ผิดไม่ถูกอะไรนะ
ถ้าถอดรองเท้าเดินเข้ามาเลย ถอดรองเท้านิดนึงนะครับไม่งั้น
อันนี้สนามกีฬากลางแน่ๆตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
เอาเลยครับเอา
เอาเลยครับตั้งเลยเนี่ยสามศูนย์เลยครับ
สี่ให้ท่านถือเลยเอาเลยฮะ
อ่าศูนย์ที่สี่เอาใครจะใครจะวางศูนย์ที่สี่
เพราะตรงนั้นมันจะทำตลาด
อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น อะไรนะครับ เอ็ม เค ที เอส
ก็ก็เป็นจำกัดนะแต่ว่าต้องร่วมหุ้นกับซึ่งท่านนายกมีเครือข่ายเทศบาลเต็มไปหมดอยู่แล้ว
อาจจะอาจจะไม่ต้อง ของของของ ของ ของขอนแก่น
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราจะไม่เรียกว่าท่านสส ท่านรมตไม่ใช่มันใช่ไม่ได้ ใช้ชื่อเต็มนะครับใช้ชื่อเต็มอย่างท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดรเที่ยงบุรพาอันนี้ไม่ถือว่าผิดอ่านอย่างนี้ก็ไม่ผิด
รอบหน้านี่จะเชิญ
แต่ท่านถ้าสมมติว่าท่านเป็นเป็นนายแพทย์ด้วย เป็นด็อกเตอร์ด้วยเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็น ตำแหน่งของท่าน รองศาสตราจารย์ หรือเมื่อพูดถึงว่าเป็นการบรรยายโดยโดยโดยอาจารย์ นี่มันคือตำแหน่งเขาอยู่นะ เป็นการบรรยายโดยรองผู้อำนวยการบพทอ่านชื่อเต็ม วิธีการพูดบนเวทีเราจะไม่พูดคำย่อปรากฏกายบนเวทีนะครับเขาบอกว่าถ้ามีมี stand ใช่ไหมไมค์เนี่ย หลายคนท่านสังเกตไหม เขาห้ามเลยนะครับบนเวทีการพูดนะครับเขาบอกว่าเวลาคุณจะจะขย
ในการพัฒนาก็คงที่ทราบกันดีว่า
ก็เรามีมีมีแรงงานไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรในชุมชนเราสามารถที่จะใช้ บริการในชุมชนเราได้เลยค่าแรงก็นะจะเข้าชุมชนเป็นรายได้ของน้ำมันเนี่ยจะเติม ออกแบบถนนออกแบบทางเดินยังไง
มีโรงแรมด้วยเหรอครับ
เป็นมีครบวงจรมีโรงแรมด้วย มีโรงพยาบาลด้วย
โอ้โห
เนี่ย ประมาณ
มันใหญ่มากข้างในอ่ะ
ประมาณห้าหกพันล้าน
ผมมีเซ็นทรัลมีโรงพยาบาลมี
อ่า
นั่นโอ้
มีโรงแรมด้วย
โรงแรม
โรงแรมเขายี่ห้อนี้เดี๋ยวผมลืมชื่อไปแล้วเซ็นทรัลจะมันจะเป็นโรงแรม
เซ็นทาร่า
อ่าเซ็นทรัลล่านั่นน่ะ แพงคืนนึงอ่ะเซ็นทรัลอ่ะ
อ่า
หลายตังค์
ก็เป็นโรงแรมระดับห้าดาว
ห้าดาว
โอ้แบบนี้ก็ทำครบวงจรเลย
หกเส้นก็พัฒ
นี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งจังหวัดนครนครสวรรค์นะครับซึ่งต่อไปนะครับบริเวณตรงนี้เรากำลังจะพัฒนาตัวเขาเรียกว่า เป็นพลาซ่าบริเวณด้านหน้า จะปรับ ใหม่ให้หมดเลยนะครับ ถนนทางเดินอาจจะทำเป็นถนนกรีนนะครับตรงนี้บริเวณนี้ซึ่งอยู่ในข้อกำหนดของเมืองย่านอัจฉริยะของเรานะครับซึ่งวันก่อนเราก็มาประชุมกันก็เห็นว่า ย่านอัจฉริยะเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ลงสะพานเดชาติวงศ์มานะครับมาเจอสามแยกที่จะไปพิษณุโลก คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะแยกไปทางนี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง ตัดด้วยถนนมาตุลีตรงทางซ้ายมือผมตรงเนี้ย ทางหน้าเซเว่นตอนนี้พื้นที่ประมาณ ห้าหกสิบ ไร่ตอนนี้เซ็นทรัลมาซื้อไปแล้วนะครับ บริษัทเซ็นทรัลมาซื้อไปแล้วก็จะทำเป็นศูนย์การค้าเป็นศูนย์ business เศรษฐกิจของเมืองขนาดใหญ่ ดังนั้นในพื้นที่ที่มันเป็นย่านอัจฉริยะตรงนี้มันต้องมีการพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะรองรับ สถานีขนส่งตรงนี้ต่อไปในอนาคตคนจะต้องเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าเราจะพัฒนา นอกจากว่ามันจะเป็นการพัฒนาแล้วมันยังเป็นการรองรับเมื่อมีรถไฟความเร็วสูงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
วันนี้หลังจากที่บอสบ้านนามาจากนครสวรรค์นะฮะบอสบ้านนาไปพัฒนาเมืองพิษณุโลกนะฮะแล้วก็กลับมาที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็กลับมาที่สวนของบอสบ้านนานะฮะซึ่งฝากให้พนักงานนะฮะไปหากระต่ายไว้นะฮะบอสบ้านนาต้องการที่จะเลี้ยงกระต่ายไว้ที่สวนของบอสบ้านนานะฮะก็กลับมานะฮะเราไปที่นครสวรรค์บอสบ้านนาก็อุปกรณ์ครบเลยนะฮะก็นั่งแท็กซี่มาก็ตะกุกตะกักเหมือนกันแต่นี้พนักงานก็หากระต่ายมานะฮะบอสบ้านนาอยากเลี้ยงกระต่ายแล้วก็ เขาให้มานะฮะเขาเลี้ยงไม่ไหวบอสบ้านนาจะเอามาเลี้ยงที่สวนของบอสบ้านนานะฮะเดี๋ยวช่วยช่วยยกกระต่ายไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปฝากไว้ที่ กรงไก่ชนเราก่อนนะครับ คุณแม่นะฮะก็เช่นเคยคุณแม่ก็รอบอสบ้านนากลับมาเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่กรงไก่ชนก่อน อ่าเดี๋ยวเราทักทายเป็ดแล้วก่อนแคบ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  นะอากาศเย็นนะฮะเป็ดเขาก็นอนมีความสุขนะฮะ แล้วก็มาดู ไก่ไข่ของเรานะฮะนอนอย่างมีความสุขนะครับตอนนี้ไอ้เจ้าโต้งตัวขาวนะฮะไก่ชนของเราก็มาเฝ้าฮาเลมของเขานะเขาไม่ยอม นะฮะตัวขาวนะฮะมาเฝ้าฮาเลมเขาเขาไม่ยอมเข้า กรงไก่ชนเดี๋ยวเราฝากกระต่ายนะฮะไว้ในกรงไก่ชนก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาเข้าไป นะฮะ ปล่อยออกเลย อ่ะพี่ตาลปล่อยคนเดียวขวัญออกมาขวัญออกมาอ่า เดี๋ยวเข้าไปหน่อยอ่าอุ้มอุ้มออก มาดูครับมาดูตัวขาวเชียวนี่นะฮะ กระต่ายกับเดี๋ยว กระต่ายโอ้ยฉี่ด้วยอ่ะอ่ะต่างถิ่นต่างถิ่น เอ โอเค ไก่ชนจะกลัวหรือว่าโอ้น่ารักของเขาอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้วัดดูเอง นะฮะ
น้องท้องก่อนนะลูก อืมอืมเอาเลย
โอเคเดี๋ยวบอสบ้านนาเอาอาหารไว้ให้เจ้ากระต่ายน้อยก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน ตัวนี้ก็เดี๋ยว ไปอยู่ นี่ก่อน เออ หรือจะปล่อยหรือจะปล่อยมันสามตัวเลยมันมีเพื่อนสองอ่ะไอตัวนี้มีกรง นะฮะ เดี๋ยวเราเอา อาหารเขาไว้ก่อนนะครับ อ่าแน่นอนทุกครั้งเรามาที่สวนของบอสบ้านนานะฮะ เดี๋ยวเรามาทักทายเจ้าไก่น้อยกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาทักทายเจ้าไก่น้อยกันนิดนึง นะครับ ไก่น้อยเราอยู่ไหนจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่เจอกันหลายวันโอ้โหตัวนี้โตแล้วจิ๊บจิ๊บจิ๊บ เอาเอาเอาโอ้โห ฮะโตแล้ว อันนี้ต้องตัวผู้แน่เลย นะคุณแม่ทำกรงสะอาดเลย นะฮะ โอ้ เดี๋ยวนะจิ๊บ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 อ่าจำได้จำได้จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อ่าจำได้จำได้ให้เกาให้เกานะ จิ๊บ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  อ๋อตัวนี้โตแล้วนะฮะไปไม่กี่วันโตแล้วโตแล้วโตแล้วโอ้โห กินแบบเต็มคอเลยนะฮะ อิ่มมาก
ขอบคุณครับ ถัดไปพี่นิวัฒน์เชิญครับ
จะเปิดประเทศแล้วนะครับเราเตรียมการป้องกันโควิดไว้หรือยังนะครับ สวัสดีครับอะคริกนิวัฒน์จัดให้นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ปทุมธานีนะครับและเรายังเป็น โรงงานแปรรูปพลาสติกอะคริกนะฮะพลาสติกใสๆนะครับที่เอาไว้ทำ partition กั้นโควิดนะฮะทำกล่องบริจาคทำป้ายไฟนะครับทำโล่โพเดียมนะครับ Looking for นะครับออฟฟิศสำนักงานนะฮะโรงเรียนโรงแรมมหาลัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทีมถัดไปนะครับเป็นทีมไลฟ์สไตล์นะครับทีมไลฟ์สไตล์ท่านแรกเป็นพี่ตู่ถัดจากพี่ตู่จะเป็นคุณตาวนะครับแล้วก็จะเป็นพี่แนนนะครับพี่ตู่พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ตู่เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตู่เจ็ดแปดหก Co-working Salon นะคะ เพราะเรื่องของผมคือ
อ่าเดี๋ยวขึ้นกรงกันเดี๋ยวขึ้นกรงกัน มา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  มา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  มามามาอ่ะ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 ไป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  อืม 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 ไปไปมามามาไปขึ้น ขึ้นกรงไป ไปขึ้นกรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไปไป ไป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  มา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 ไปไปไปขึ้นกรงไป อืม มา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 อืม ไปไปไป เดี๋ยวเข้ากรงเข้ากรง อืม